ท่ามกลางปัญหาเรายังมีโอกาสเสมอ โอกาสที่ต้องทั่วถึงและเท่าเทียมกัน โอกาสจึงเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่หลายคนต่างมุ่งไขว่คว้า การให้โอกาสจึงช่วยให้ใครหลายคนผ่านปัญหาในช่วงเวลาต่างๆได้ และบางครั้งนำไปสู่โอกาสในการนำพาชีวิตไปสู่ความมั่นคงแข็งแรงยิ่งขึ้นต่อไป บริษัท Quick Leasing จำกัด ที่เราพร้อมให้โอกาสทางการเงินเสมอ เพื่อให้คุณมีทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพและแก้ไขปัญหาทางการเงินในระยะสั้น อันจะนำมาซึ่งความแข็งแกร่งของโครงสร้างเศรษฐกิจตั้งแต่รากหญ้าให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นต่อไป บริษัท Quick Leasing จำกัด คือผู้ให้บริการสินเชื่อ จำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์และรถยนต์ ก่อตั้งเมื่อปี 2542 Quick Leasing จึงมุ่งให้โอกาสและกระจายโอกาสให้ผู้ที่ต้องการสินเชื่อรายย่อยได้เข้าถึงแหล่งทุนได้ง่ายสะดวก
ผมในนามผู้บริหารและพนักงานทุกๆคน เรามุ่งมั่นที่บริการท่านด้วยหลัก 4 ประการ คือ 1. ความเป็นธรรม 2. ความเป็นกันเอง 3. ความรวดเร็ว 4. ความถูกต้อง ไม่ว่าท่านจะประสบปัญหาด้านการเงิน ต้องการเงินกู้ที่สะดวกง่ายและสบายใจ ขอให้ท่านนึกถึง Quick Leasing ให้เราช่วยคุณนะครับ
บริษัท Quick Leasing จำกัด เป็นอีกหนึ่งบริษัทคุณภาพในเครือ LHM โลเฮงหมงที่มีทุนจดทะเบียน 700 ล้านบาท มียอดขายรวมกันราว 3,000 ล้านบาทต่อปี พนักงานมากกว่า 1,300 คน และมีสาขาประมาณ 150 สาขา และเป็นกลุ่มธุรกิจที่มีเครือข่ายครอบคลุมในภาคกลางและภาคตะวันตก ที่ประกอบธุรกิจตั้งแต่ปี 2508 หรือมากกว่า 45 ปี การันตีความมั่นคงได้เป็นอย่างดี Quick Leasing จึงมีประสบการณ์และบริหารงานโดยมืออาชีพ ยึดหลักเป็นธรรม เป็นกันเอง รวดเร็ว ถูกต้อง เพื่อความอุ่นใจให้ลูกค้าที่มาใช้บริการ Quick Leasing ให้บริการสินเชื่อ เพื่อลูกค้านำไปแก้ปัญหาทางการเงินในยามฉุกเฉิน โดยมีสมุดทะเบียนรถเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน เราให้วงเงินสูงไม่ต้องมีคนค้ำ ง่ายเร็วทันใจ และมุ่งสร้างความประทับใจด้วยการบริการที่เป็นกันเอง
เป็นธรรม กันเอง
รวดเร็ว
ถูกต้อง
ท่ามกลางปัญหาเรายังมีโอกาสเสมอ โอกาสที่ต้องทั่วถึงและเท่าเทียมกัน
ให้เราช่วยคุณนะคะ
เงินด่วนสบายใจไป Quick Leasing